สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน คือเรา เตรียมจะทำคลิปน้องมาสักพักแล้ว แต่ว่า ยังไม่ทันได้ทำ แต่เจอเหตุการณ์พิเศษพิเศษก่อน เราก็เลยทำคลิปเก็บเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนดูนะครับ แต่พอหนุ่ยลงแล้วทุกคนก็จะได้เห็นแล้วเราว่า เออหนุ่ยได้เคยลงคลิปสั้นๆไปแล้วนะ ว่าหนุ่ยมีน้องงูนะครับ แต่แบบ ไม่คิดว่าเขาจะลอกคราบแล้วไง ซึ่งมันรู้สึกพิเศษมาก แต่ว่าจะให้เห็นน้องเขาก็เขาก็เข้าบ้านเขาไปแล้วนะ ไม่อยากรบกวนมากนะทุกคน เดี๋ยวจะจะส่องไฟให้เห็นครับ ในนี้สีอาจจะไม่สวยนะ แต่จริงๆน้องเขาสีสดมากนะทุกคน เพราะว่าน้องเพิ่งลอกคราบไม่อยากรบกวนมาก เอา แล้วบ้านบ้านของน้องนี่จะมีแบบ option นิดนึง ติดแอร์ไม่พอยังมี หน้าต่างปิด เห็นปะ นี่น่ารักไหมทุกคน เคอร์เลตนะ หนุ่ยตั้งชื่อว่าน้องเคอร์เลต เป็นงู corn snake ตัวแรกที่หนุ่ยเลี้ยง น้องเอ่อ น่าจะอายุสองเดือนแล้วไหม อยู่กับ หนึ่งเดือนกว่าๆสิเนาะ เพราะว่า สาม สองถึงสามอาทิตย์ลอกคราบครั้งหนึ่งปะ ประมาณนั้น น้องสีสดขึ้นมาก สวย เป็น morph ธรรมดานะครับ corn snake ธรรมดาเลย เพราะว่าตอนนั้นตัดสินใจลองเลี้ยงดูละกัน มาครั้งแรกกลัวมาก ไม่ใช่งูกลัวเรานะ เราอะกลัวงู แต่น้องก็ตกใจตัวเราอยู่แล้ว เพราะเราตัวเบ้อเร่อเลย ดูน้องสิ คนที่กลัวงูแบบหนุ่ยเนี่ย ก็เลี้ยงได้นะจริงๆอะ ค่อยๆเปิดใจนะครับ หนุ่ยก็เปิดใจแล้วก็ลอง ค่อยๆค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ นี่เดี๋ยวเรามา เมื่อกี้ลองใช้มือจับใช่ไหม แต่เราฉีดแอลกอฮอล์ในมือไปแล้ว เพราะว่า เออ ไม่อยากคราบมันเปียกนะ เพราะว่าน้องเขาน่าจะไป จุ่มน้ำ แล้วเขาก็ลอกคราบ ใช้มือเดียวเนาะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะขยายคลี่ออกมาให้ดู มันใหญ่ forceps อีกอันหายไปไหนนะ ทุกคน เลี้ยงงูมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบ น่ากลัวอย่างที่คิดนะ น้องก็น่ารัก เพียงแต่เราต้องรู้ว่า เราไม่ควรที่จะ ปล่อยให้เขาเลื้อยไปไหนมาไหนง่ายๆ เช่นแบบ เลื้อยหายเข้าไปซอกนั้นซอกนี้อย่างเงี้ย เป็นอันตรายต่อเขานะ แต่ถ้าเป็นงูตัวใหญ่ก็เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงที่บ้านเราด้วย เพราะงูตัวใหญ่เขาอาจจะไปกินนกกินแมวหรืออะไรอย่างนี้ได้ ใครที่เลี้ยงแบบ งูใหญ่ๆอะนะ แต่งูเล็กๆแบบเนี้ย เราอาจจะไปเหยียบเขานอนทับเขาได้นะทุกคน คราบน้องไม่ไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าเขา ลอกคราบแบบว่าเปียกๆนะ แต่เปียกๆแบบนี้น้องลอกง่ายนะ ดูดิ คือหันหลังไปแป๊บเดียวหน่อยไม่รู้ว่าเขาลอกตอนไหนเลยอะลอกคราบ เราเฝ้ามองทุกวันเลย ไม่มีรอยขาดเลยนะทุกคน น้องแบบ มันมหัศจรรย์อะ ทุกทีอะหน่วยก็นี่ไง รู้อยู่แล้วว่าแมงมุมลอกคราบใช่ป่ะหน่วยก็เคยดูเห็นป่ะ แต่นี่น้องงูลอกคราบนะทุกคน น่ารัก น่ารัก เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำคลิปแนะนำน้องเคอร์เลตกันนะ แต่วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ เป็นเคอร์เลตลอกคราบแล้วกันเนาะ เอาคราบไว้ตรงนี้ให้เห็นแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้าง เอาไฟมาส่องดู หนุ่ยไม่ได้จะไปแบบส่องไฟบ่อยมากนะ เพราะว่าเขา ไม่อยากไปรบกวน เป็นคนที่เลี้ยงสัตว์แล้วไม่ชอบแบบไปจอแจ๊มากอะ อยากจับก็คือจับเป็นบางเวลา ให้เป็นเวล่ำเวลา จะให้เห็นข้างให้ให้เห็นน้องชัดๆก็ได้แล้วเนาะ เห็นปะ ฮัลโหลเคอร์เลต กำลังพักผ่อนอยู่เหรอ น้องเป็นผู้ชายนะลืมบอก โอเคครับ สำหรับใครที่แบบ ชอบน้องงูนะ วันนี้ไม่ได้มาจับให้ดูนะ เพราะว่ายังกลัวอยู่ แต่หนุ่ยลองจับไปแล้ว สามสี่ ครั้งแล้วล่ะตั้งแต่ซื้อมา จะจับเฉพาะเขากิน เขาอึเสร็จแล้วอะหนุ่ยถึงจะจับ หนุ่ยไม่ได้จับทุกวันนะ เพราะว่า อืม ยังไงดีอะ เราก็อ่านมาเยอะไง ดูมาเยอะ เราก็เลยกลัวว่า จะไปรบกวนน้องหรือเปล่า ก็เลยพอกินอาหารเสร็จ สามวันสี่วันให้เขาอึเสร็จปุ๊บหนุ่ยถึงจะจับเขาเล่นนะนะ กลัวก็กลัวแต่ก็เอาวะ จับก็จับกัดก็กัดไม่เป็นไร ไม่กัดไม่อะไรเลยนะทุกคน มีแต่น้องจะเข้าชาร์จเราแต่ว่า ไม่เชิงชาร์จร้อยเปอร์เซ็นต์อะเขาประมาณแบบ ขู่ให้เรากลัว แต่เขาไม่ได้ขู่มีเสียงนะหมายถึงแบบทำท่าทำทางอะไรเงี้ยแต่ กึ่ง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 จะทำ จะขู่ไม่ขู่เงี้ยแล้วก็สุดท้ายไม่เห็นมีอะไรเลย จะเลื้อยหนีอย่างเดียวเลยอะ เพราะฉะนั้นงูเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่าสงสารนะบางทีอะ ไปเจอเขาเขาก็จะหนีเราแล้วก็ไปทุบเขาอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆเจอเยอะนะ ผู้ใหญ่เขาก็ เห็นลูกหลานไงกลัวเป็นอันตรายก็ไปทุบงู ไม่รู้หรอกมีพิษหรือไม่มีพิษอะ สรุปหนูเต็มบ้านเลยจ้ะ งูพวกนั้นเขาอาจจะมากินหนูก็ได้ แต่ถ้าเป็นงูมีพิษก็ต้องระวังนะทุกคน โอเค ใครที่อยากเลี้ยงงูก็ระวังด้วยนะครับ งูพิษแล้วก็ต้องดูแลกันพิเศษหน่อย แต่ของหนุ่ยเป็นงูไม่มีพิษ แค่ไม่ให้น้องเขาหลุดออกไปไหนก็พอ หลุดออกไปมันเป็นอันตรายถึงชีวิตเขาแหละ เราอาจจะไปเหยียบหรือว่าหนูบ้านจะกัดคอเขาขาดได้นะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันหลังจะเอาเคอร์เรตมาให้ดูใหม่นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ พูดไปพูดมาก็เจ็ดนาทีละ บ๊ายบายครับ